ข้าวไก่เกาหลี ซอสเข้มข้นหอมกลิ่นน้ำมันงา พลังงาน สี่ร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ ก็จะเป็นข้าวสวย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และไก่เกาหลี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปิดออกมาแล้ว ว้าวมาก ไก่เยอะอยู่นะครับ ข้าวสวยดี ข้าวนุ่มอยู่ ส่วนไก่นะครับ โอ้ ชิ้นสวยงาม โอเค ลองตักกินแวบ อืม รสชาติใช้ได้